สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ วันโกน วันพระควรระมัดระวัง น้อยคนจะรู้ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้บอกบุญแชนแนลจะมาพูดถึงเรื่องลับที่ไม่มีใครบอกสำหรับคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าวันโกนวันพระ วันโกนคือวันอะไร และเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร คุณผู้ฟังคะ วันโกนวันพระเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ วันโกนคือวันขึ้น7ค่ำกับ14ค่ำและแรม7ค่ำกับแรม14ค่ำของทุกเดือน หรือแรม13ค่ำหากตรงกับเดือนขาด สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ วันก่อนวันพระ1วันนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับคนลายมือกากบาทมันก็มีเหตุของมันอยู่ค่ะทำไมคนลายมือกากบาทถึงกลัววันโกนวันพระจริงๆแล้ววันโกนก็คือวันที่จะต้องถือศีลตามหลักพระพุทธศาสนา ผู้คนต่างๆจะไปปฏิบัติธรรมถือศีลกันโดยเฉพาะคนที่กากบาทกลางฝ่ามือรีบเช็คด่วนค่ะก่อนจะสายเกินแก้คุณคงมีความเชื่อที่เชื่อกันสิ่งเหล่านี้จึงเข้ามาแรงในวันโกนวันพระจึงทำให้คนลายมือกากบาทรู้สึกหวาดกลัววันโกนวันพระว่าฉันจะต้องร้อนฉันจะสั่นเป็นเจ้าเข้าเกี่ยวกับเรื่องของคุณไสยศาสตร์โดนกลั่นแกล้งโดนกระทำซึ่งในความเชื่อไทยพุทธโบราณเชื่อกันว่าวันโกนเป็นวันปล่อยผีหรือดวงวิญญาณเร่ร่อนที่หิวโหยขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากผู้ที่ถือศีลและไหว้พระในวันพระโบราณเล่าว่าก่อนวันพระเป็นวันดีประตูนรกเปิดเพราะท้าวพญายมราชเจ้าแห่งนรกจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อแสดงธรรมในวันพระแล้ว นายนิรยบาลทั้งหลายในนรกก็มีการติดตามมาด้วยวันโกนจึงเป็นโอกาสเดียวที่เหล่าสัตว์นรกจะออกมารับบุญกุศลจากญาติโยมที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ได้เมื่อพ้นวันพระท้าวยมราชกลับมานรกนายนิรยบาลก็จะกวาดต้อนเอาผีสัมภเวสีทั้งหลายที่ขึ้นมากลับลงไป แต่ในระหว่างที่ยังเร่ร่อนขอบุญอยู่บนโลกมนุษย์ บางคนเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ หรือมีญาณสูง ก็จะเห็นดวงวิญญาณเหล่านี้ วิญญาณเองเมื่อรู้ว่ามีคนเห็นก็จะพึ่งเข้าหา เพื่อหวังขอส่วนบุญ เป็นที่มาว่าทำไมบางคนโดนผีหลอกมาค่ะ ซึ่งคนลายมือกากบาทก็คือหนึ่งในนั้น เพราะเป็นคนเซนส์แรง มีสัมผัสวิเศษ สามารถสื่อถึงดวงวิญญาณเร่ร่อนได้ ด้วยเหตุนี้ความเชื่อและประเพณีต่างๆ ที่สืบทอดต่อกันมาในช่วงวันพระ จึงมีกุศโลบายซ่อนอยู่เบื้องหลัง หวังให้บุญเหล่านั้นส่งไปถึงญาติผู้ล่วงลับของเราในวันนี้ เช่น การกรวดน้ำหลังทำบุญ เพราะเชื่อว่าจะส่งให้ผู้ล่วงลับมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล การปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อเป็นการทำบุญเผื่อแผ่ให้กับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ การทำบุญถวายสังฆทานแบบอุทิศชื่อเจาะจง ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปสู่ภพภูมิที่ดี นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า วันโกนวันพระที่ดวงวิญญาณจะออกมาอาละวาดและทำร้ายผู้คนได้ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงควรระมัดระวังในการออกนอกบ้านในตอนกลางคืน โดยเฉพาะสถานที่ที่รกร้างและมืดมิดค่ะ คนลายมือกากบาทจึงกลัวกันอย่างมาก แต่จริงๆแล้ววันไหนก็เจอกันทั้งนั้นแหละค่ะ แต่สำหรับวันโกนวันพระเป็นวันที่สื่อหรือภพภูมินรก หรือสัมภเวสี ผีเร่ร่อน และวิญญาณจะถูกปลดปล่อย และได้รับอนุญาตให้มาสร้างคุณงามความดี มาขอส่วนบุญส่วนกุศล แต่ทุกตัวจะสร้างคุณงามความดีหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเขา เขาจะเป็นผีดีหรือผีเลว มันก็เรื่องปกติของมนุษย์เรา ที่มีทั้งดีทั้งร้าย ถ้าตายเป็นผีก็เหมือนกันค่ะ ผีก็ส่วนผี วิญญาณก็ส่วนวิญญาณ เปรตก็ส่วนเปรต และยังมีผู้คนที่เป็นมนุษย์ เล่นวิชาคาถามนต์ดำ เป็นวันปล่อยของออกจากตัว เพราะฉะนั้น สถานที่อโคจร หรือสถานที่ที่ผู้คนไม่ไป ไม่ว่าจะมีของสกปรกรกร้าง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าคิดเดินเข้าไป ชีวิตจะหาไม่ จะตกต่ำย่ำแย่ หากไม่เชื่อ ชีวิตก็จะมีแต่ตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น ด้วยคนโบราณจะสอนลูกสอนหลานเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆ เอาไว้มากมายค่ะ วันนี้บอกบุญแชนแนลขอรวบรวมเรื่องหลักๆ ให้ทุกคนได้รับฟัง โดยเฉพาะคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะมีความเชื่อกันว่า คุณคือเทวดาลงมาเกิด ลองรับฟังสิ่งนี้ ห้ามทำ ยิ่งทำ ชีวิตยิ่งตกต่ำ พบแต่หายนะ ทำมาหากินไม่ขึ้น ข้อห้ามในวันโกนและวันพระ ห้ามทำอะไรบ้าง วันโกนและวันพระเป็นวันที่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนควรรักษาความบริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา และใจ ซึ่งในวันนี้มีข้อห้ามที่ไม่ควรกระทำดังนี้ค่ะ 1. ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ในวันโกนและวันพระ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์กัน แม้ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยากันก็ตาม โดยเฉพาะในวันพระที่ควรรักษาศีลและความบริสุทธิ์อย่างเคร่งครัด ควรละเว้นกิเลส โดยเฉพาะโลกีที่สร้างความอยาก ความหลงมัวเมา ดังนั้นในวันโกนและวันพระควรละเว้นการมีเพศสัมพันธ์ เพื่อรักษาศีลอย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อห้ามที่ 2 ให้ละเว้นการทำบาป คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ วันโกนและวันพระ เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์สำหรับพุทธศาสนิกชนควรรักษาศีลสำหรับฆราวาสหรือศีลห้าให้ได้ สำหรับพระสงฆ์ควรรักษาศีล 227 สิกขาบท ไม่ควรทำบาป ไม่ว่าจะเป็นบาปทางกาย วาจา หรือใจ ล้วนแต่ควรระวังทั้งสิ้น เป็นการสร้างบุญกุศลที่ง่าย งดเว้นการเบียดเบียน การว่าร้าย การคิดอกุศล การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยเฉพาะการละเมิดศีลห้าข้อ ซึ่งเป็นศีลพื้นฐานที่พุทธศาสนิกชนทุกคนควรยึดถือและปฏิบัติกันค่ะ ข้อห้ามที่ 3 คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ควรงดเว้นในการเดินทาง ในอดีตในวันโกนและวันพระจะเป็นวันหยุดการทำงาน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดทำบุญ โดยเฉพาะในวันพระ พุทธศาสนิกชนทุกคนควรงดเว้นการเดินทางไกล แต่ควรเดินทางเข้าวัดเพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ฟังธรรมเทศนา เจริญจิตภาวนา และสนทนาธรรมกับผู้อื่น เพื่อเป็นการช่วยขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใส และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับทั้งหลายค่ะ แต่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้วันโกนและวันพระจะไม่ได้เป็นวันหยุดราชการ หรือวันหยุดงานของหลายๆ คน แต่ในหลายวัดได้มีการจัดให้มีการทำบุญ ฟังธรรม และเจริญจิตภาวนาในวันเสาร์และอาทิตย์ ซึ่งถือเป็นวันหยุดงานประจำสัปดาห์ของหลายๆ คน ดังนั้นในวันโกนวันพระ หากไม่สามารถเดินทางไปทำบุญ ฟังธรรม หรือเจริญภาวนาที่วัดได้ แต่คุณก็สามารถรักษาศีล ฟังธรรม และเจริญจิตภาวนาด้วยตนเอง ที่บ้าน หรือที่ทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆ ท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ